จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่สองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมในเมื่อวานนี้ได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าสำหรับการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะคะท่านผู้ใดที่ถูกรางวัลบ้างนะคะท่านผู้ชมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ก็ขอเริ่มการคำนวณสูตรหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะท่านผู้ชมจะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมขอมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะจ้ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะในการเริ่มการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็สำหรับการคำนวณในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณหลักสิบบนของเราในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชม รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะคะออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกแปดสองนะคะท่านผู้ชมแปดสองนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาจากสำหรับรางวัลเลขหน้าสามตัวในงวดนี้นะคะออกเจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้าและสำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวในงวดนี้ออก สี่ แปด ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะท่านผู้ชม นี่คือผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมได้ออกรางวัลแล้วนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกในการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราก็เคยลงให้ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการจับชุดสองตัวบนในงวดที่แล้วนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาทางเราก็ลงให้ท่านผู้ชมนะคะ การคำนวณจับชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเข้าแต่ตำแหน่งของหลักสิบนะคะ ทางเราก็ลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมการจับชุดของเราห้าเจ็ดนะคะในงวดนี้ก็ออกห้าแปดนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรของเรานะคะก็ผิดพลาดไปนะคะท่านผู้ชมก็เข้าแต่ตำแหน่งใน หลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาดูกันนะคะว่าตำแหน่งของหลักสิบบนในงวดหน้านะคะจะเข้าอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนของเรานะคะเอาตำแหน่งของหลักสิบครั้งที่สามนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะคะบวกหนึ่งบวกสองนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้ก็มีสามตัวเลขเด่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักสิบครั้งที่สามนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะคะสิบหก สิบหกบวกศูนย์ สองครั้งก็ยังสิบหกนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้าจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง จะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนในงวดนี้ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะหลักสิบครั้งที่สามนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกสี่นะคะยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกสามเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วสามเจ็ดสองนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักสิบครั้งที่สามเลขเก้า เก้าบวกห้านะคะสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบ สามสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะได้สามจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์สามเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะศูนย์สามเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นหลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกมาแล้วศูนย์สามเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบครั้งที่สามนะคะเลขห้า ห้าบวกห้านะคะได้สิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกสามนะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนในงวดนี้ออกเจ็ดหกหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบครั้งที่สามนะคะเลขสี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกสองห้าเจ็ดขอขออภัยนะคะท่านผู้ชมออกสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะเลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกสองห้าแปดนะคะท่านผู้ชมสองห้าแปดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราก็เคยจับชุดสองตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนก็ไม่เข้านะคะทางเราจับชุดได้นะคะห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลสองตัวบนในงวดนี้ออกห้าแปดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็ทางเราก็เอาแค่ตำแหน่งของหลักสิบบนมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชม ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ จ้ะ หลักสิบครั้งที่สามนะคะท่านผู้ชมเลขแปด แปดบวกห้านะคะสิบสาม สิบสามบวกสี่นะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะ สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะในการเริ่มการคำนวณสูตรของเราในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะคะทางเรา ทำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมทางเราก็ทำการคำนวณได้แล้วนะคะสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนของเรานะคะในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมจะขออีกครั้งนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดเลขแปดและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ